โอเค โอเค เอาละ ยางเก่าเนาะยางเก่าไปหล่อดอก ถ้าจะอ่านค่าเป็นขอบมันก็จะประมาณ 750 ว่าอยากจะให้ผมเนี่ยไปรีวิวตอนถ่ายรถของรถแต่ละคันด้วย จริงๆแล้วผมก็อยากจะไปถ่ายนะฮะ ตัวเลือกช่างตัวเลือกให้กับ FC หลายๆคนที่กำลังอย่างที่ผมบอกเลยว่าถ้าเสียอะไรนะฮะท่านผู้ชมเราสามารถที่จะ ทำเองได้ซ่อมเองได้นะฮะ สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีฮะ FC ฝั่งไทยฝั่งลาว ฝั่งเมียนมาหรือว่าทั่วโลกนะครับที่รับชมพรรธน์พลคนรักหญ้าอยู่ในขณะนี้ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระความรู้และความบันเทิง เป็นทางเลือกของเกษตรกรนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอยู่ที่ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับ หมู่ที่ 9 ตำบลชัยสถานอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถไถดัดแปลง อีกหนึ่งคันนะฮะที่อยู่จังหวัดน่านนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปสอบถามกับผู้ใหญ่บ้านนะฮะว่ารถคันนี้ได้มาจากไหนได้มาอย่างไรแล้วทำงานหรือยังทำงานได้ดีแค่ไหน เดี๋ยวเราจะไปฟังจากปากของผู้ใหญ่บ้านนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดพร้อมๆกันเลยครับ ไปกันเลย
One, two, three, come on!
นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว เราจะพาท่านผู้ชมไปชมรถไถดัดแปลงนะคันนี้ ผมเคยมารีวิวหนึ่งครั้งแล้ว เมื่อประมาณต้นปีหรือปลายปีประมาณนี้แหละนะฮะ ตอนนั้นก็ ผู้ใหญ่ซื้อมาใหม่ๆเลยฮะ โอ้โหนี่จอดเลยกำลังจะแบบสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
ครับ
ครับโอ้โหนี่ถ้าเป็นทางภาคกลางเขาเรียกผู้ใหญ่ ถ้าทางแถวนี้เรียกปลาหลวง <laughs> อันนี้ปลาหลวงครับปลาหลวงปลาหลวงสัน เป็นจะไงครับปลาหลวงนี่ รถกันนี่ซื้อมาเมื่อนี้ยังก่อ ต้นปีหรือปลายปีก่อ
ประมาณต้นปี
ต้นปีเนาะนี่ลงนาแล้วอีกตอนนั้นนี่
ครับ
หันคิดเปิดเต็มรถเลยนี่
ลุยมาแล้วครับลุยมา
ลุยมาแล้วนะเป็นจะไงครับผ่านก่อครับเนี่ย
แต่พอ แรกๆก็จะท่อเนาะ
ครับที่ว่าท่านเฮายังบ่คล่องกะ
ก็เขาไม่ได้มันก็เหมือนรถไถใหญ่เหมือนกันเนาะ บางครั้งเวลาเรื่องไอ้ระบบผาน
ระบบผ่านเขามันเขายังปรับไม่ได้ตี
ว่าไม่ได้ตี
แต่ตอนนี้โอเคแล้วแม่นก็
ตอนนี้ก็พอรุ่นได้ละ
พอรุ่นเลยละ <laughs> ไถเรียบร้อยแล้วจ้ะนะไถนาเนี่ย
ครับ
ไถมากี่ไร่
ประมาณ9 ไร่ครับที่ไทยใช่ไหม
เอารถกันได้ไถนะ
ครับ
ใช้เวลากี่วัน9 ไร่เนี่ย
โอ้ผมมันหาทำมาได้เต็มวันเนาะบางครั้ง
เนาะอ๋อแบบมีภาระหน้าที่เลยเนาะเป็นพ่อหลวงเลยเนาะ
บางครั้งก็ไปเหีย ตอนเจ้าเหีย
แล้วเสี้ยงน้ำมันไปหมดไปเท่าไหร่ครับ
น้ำมันแต่นั้นซื้อมา
ประมาณเท่าไหร่เนี่ยเขาใจเกี่ยงสูบเดียวเอง
ซื้อ 25 ลิตรมันยังบ่สิบ่หมดเลยนะครับนะที่ซื้อมานะ
9 ไร่นี่นะ
ครับ
25 ลิตรคิดเป็นตัวเงินนี่
จะเหลือประมาณสัก
บ่ถึงพันนะกล้าบ่ ประมาณสัก 600ได้ก่อน
เนาะแกลลอนนี่ประมาณ200เหรอ
แกลลอนนี่200
200 สามสี่ประมาณเนี่ย
4 แกลลอน
ประมาณ 4แกลลอนนะตัวนี้นะ
กับน่าจะประมาณ ตะวันนี่ผมเติมน้ำมันมามันตอนนี้น้ำมันมันขึ้นเนาะ33 บาท 72 สตางค์ไอ้34 บาทกะ ผมเติมไป1,100ได้อยู่ที่28 ลิตร
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้มันถ้าจะประมาณสัก32 33เนาะ ก็น่าจะ700อะประมาณ700 บาท
ครับ
คือว่าประหยัดเนาะ700 บาทนี่
พอนี่ไถหูดบ้านผมนี่ก็เท่าไหร่ได้350เนาะ
เกี่ยง 140 ด้วย ครับ
ราคาต่อไร่ถ้าไถหูดไถทิ้ง
อ๋อไถดะไถฮุดนี่นะ
350 400
รถไถใหญ่นี่นะ
ไถใหญ่นะครับ
อ๋อ ก็350 9 ไหล9 3 27ไม่ก่อน9 3
หมายถึง
2 3,000 ถ้าสมมุติว่าเขาจ้างรถไถ
ถ้าเขา จ้าง ครับ
ก็เสี่ยงไป3,000อันนี้เขาเสี่ยงน้ำมันไปแค่700-800เนาะ
ครับประมาณนั้น
แต่เขาก็ยังใจอย่างอื่นได้แหมเนาะเพราะมันเป็นของเขาเขาลงทุนมาแล้วเนาะ
ครับไปปรับคะน้าอะไรได้อีก
ได้ลองปรับคะนาหรือยังแบบคะนามันโร่
กำ
มันพังอย่างเงี้ยนะ
ลังทำได้เหียสักหน่อยอีกนิดเดียวอยู่กำลัง
อ๋อ ก็คือมันเป็นของเฮาแล้วเนาะเฮาจะ ปรับมาได้ไถมาได้ก็ได้เนาะถ้าเฮามีเวลาว่าง
นั่นน่ะบอกว่ามีเวลาด้วย
มันบ่เหมือนกับรถไถใหญ่เนาะ รถไถใหญ่นี่เฮาไปจ้างเขาบางทีเขาเฟ่งไปงานอื่นรับงานอื่นหลายตีเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อ ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยเนาะที่เฮาซื้อมานี่นะ
ใจต้องทำระบบแบบใจเย็นเนาะ
ต้องใจเย็นเพราะมันอยู่ครับเฮาเห็นเหมือนเฮาเริ่มจะคล่องก็มันละนะเพราะว่า ข้อเสีย กับข้อดีมันก็มีของทุกอย่างบ่ว่าจะเป็นรถใหม่บ่ว่าจะเป็นรถเก่าเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นรถดัดแปลงแบบนี้ก็คือข้อเสียของมันมีก่อนคุณหลวง ข้อเสียของรถดัดแปลง
ก็เรื่องระบบการเชื่อมกันนั่นเนาะมันจะต้องมี
อ๋อแม่นครับเนี่ยครับท่านผู้ชมเนี่ย
ความเป็นของไทยประดิษฐ์เนาะ
นี่คือข้อเสียของรถไทยประดิษฐ์นะฮะเนี่ยก็อาจจะใช้เหล็กบางนะฮะบางช่างบางอู่บางช่างก็อาจจะใช้เหล็กบางแล้วก็เชื่อมก็อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงแต่ก็ถ้ามันหักหรือว่ามันหลุด เจ้าของนาหรือว่าเจ้าของตัวเก่านี่ก็สามารถที่จะ
ต้องพยายาม
ซ่อมได้เนาะ
ให้ซ่อมให้แล้วมันจะได้
นี่แหละ นี่ก็คือข้อดีมันอยู่ในข้อเสีย
ข้อเสีย
ถ้าเป็นของรถไถค่ายใหญ่ๆเอาไปซ่อมเองมาได้เนาะ
ใช่
ต้องเข้าศูนย์อย่างเดียวโทรหาช่าง
ครับ
เตรียมสตางค์ไว้ให้ช่างเลย <laughs> แต่แบบนี้เขาแปลงเองก็ได้เนาะ
ครับ
อันนี้ใครก็ปวดหลวงว่ามาต่อนี่เห็นน้อยหนึ่งเนาะ ที่ต่อเพราะอย่างมาเปลี่ยนล้อใหม่กะ
ครับ เปลี่ยนล้อยก
เออ
พอล้อเดิมมันเป็นล้อของรถเก๋งเนาะ
อันนี้แม่นนะแม่นตัวนี้ก็ล้อเดิมมัน
ใช่ใช่ครับ
เนี่ยครับล้อเดิมเป็นรถเก๋งมันก็จะต่ำนะแต่ทีนี้พ่อหลวง เปลี่ยนล้อกระทะใหม่เป็นแล้วก็ ดอกก้างปลา650ขอบ14มันเลยทำให้ความสูงมันสูงขึ้นเวลามันสูงขึ้นปุ๊บพ่อหลวงจะกด ผ่านหน้าลง ไอ้ตัวนี้มันก็ไม่ลอยนะเพราะว่าอันนี้มันสูงขึ้นมา ก็เลยต้องใช้วิธี ตัดต่อเนี่ยดัดแปลงได้เพิ่มเติมได้นะ ไอ้ปลดหลวงขยับออกมานอกนี่ดีกว่าครับ สตาร์ทติดก่อน สตาร์ทมือพร้อมนะครับเนี่ย ได้สตาร์ทด้วยนะท่านผู้ชมนี่ เครื่องตัวนี้ ผู้ใหญ่แกซื้อมา 30,000 กว่า นี่ ดูระบบเกียร์ ดูระบบเกียร์ โอเค โอเค เอาละ เอ๊ะ นี่ระบบเกียร์นี่มาแป๋งใหม่ก่อนเนี่ย
มาต่อขึ้นมาเกียร์เนาะ
ทุกทีตอนมามันเป็นจี้ก่อน
นะตอนนั้น
แบบนี้เลยนะ เออ
เนี่ยมัน
มินิมันฮักอ่ะ เดี๋ยวเราดับเครื่องก็ได้เนาะ เราดับเครื่องเลย โอเค
นี่ใส่มันนี่มันเตี้ยมันไปโดน
ดับ อ๋อ
โดนมาแบตเนี่ยที่เนี่ยผมก็เลย
อ๋อ มันกลัวว่ามันจะโดนไอ้ตัวนี้เลยเนาะ เพราะมัน
แต่นี่ข้อเสียอีกอย่างเวลาวิ่งเกียร์สองนะมันชอบ
ติด
มันจะหลุดนะ เนี่ยเราต้องพยายามนี่
อ๋อ มันคล้ายๆ มันเด้งออกมันก่อน
เออครับ พอระบบ
อันเราต้องขยับตัวนี้มาออกมานอกเลยเหรอ
เออ นั่นแหละ ขยับนี่นะ แต่เวลาเกียร์หนึ่งมันก็จะต้องนั่นให้หน่อย
ถ้าเขาบ่ขยับตัวนี้ เขาก็งอตัวนี้ก็เลยเหรอ งอตัวนี้ให้มันสูง เวลานี้ไปมันก็จะหลบตัวนี้พอดี บ่ได้กะ เออ เนี่ย
เนี่ยมันคือหลุดนี่
ถ้าเขาบ่ย้ายตัวนี้ เขาเชื่อมงอตัวนี้ออกมาหน่อยหนึ่งดีกว่า แล้วก็เชื่อมขึ้นมาตัวนี้เนาะ
ก็ให้มันตะแคงนิดนึงเนาะให้มันหนักนะ
ครับ คือมันหลบตัวนี้ ตัวบังสายพานนี่ ถ้ามันหลบตัวบังสายพานได้ มันก็จะบ่โดนนี่ มันก็จะบ่หลุด เกียร์มันจะบ่หลุด
โอ้ เคยหลุดกับทางเดินกะ ถอยหลุด
<laughs> หลุดถอยหลุดๆ เลยนะ เอาจะได้เว้ย เอาจะได้เว้ยนะ โดดก่อน
ดีว่าดูนะ อ่านว่าความอะไรเนี่ย ดีว่าไปนั่นบังกับถอย มันถอยโจทย์ได้นะ
เฮาก็บ่ใส่เกียร์
แต่ความจริงถ้าใส่เกียร์ได้อยู่เนาะ
เกียร์หนึ่ง ได้กะ
ผมก็เลย
บ่อั้นกะ
นึกไง
นึกทันทีทันใดเลยนะครับ ก็คืออย่างน้อยเอาผานหน้ากับผานหลังลงก่อน ผานหน้ากับผานหลังลงก่อนแหละ
นั่นแหละ อันนี้บ่ได้ ผานหน้าไหล ผานหน้าลงบ่ตัน
เออ มันตกใจเนาะ เออ ตกใจ มันบ่ตัน
เนี่ยคือประสบการณ์
เนี่ยดูยางหน้า ยางหน้ากับยางหลังเนี่ย โอ้โห เข้าคู่กันดีเลยฮะ เนี่ยยางหลังนี่เป็นลายตัว L นะฮะท่านผู้ชม ก็เป็นการเอายางเก่าเนาะ ยางเก่าไปหล่อดอก ถ้าจะอ่านค่าเป็นขอบมันก็จะประมาณ 750 นะฮะ จะเป็น 900 นะ นี่ผานนี่ก็เป็นผาน3นะท่านผู้ชมแต่เดิมๆนี่เป็นผาน4นะพ่อหลวง
ครับสี่
แต่นี่ ผู้ใหญ่แกเอาผานออกไปตัวหนึ่งนะ
ถ้ามันไถแห้งไถผงนี่สามารถใช้ซีได้ แค่นี้ก็สงสารแรงรถนะ จริงนะครับ
มันต้องใส่180เนาะ ZT 180อันกับ
ครับ
ZT 155เนาะ
155นะ
<laughs> แต่ทุนแล้วกันเนาะทุน <laughs>
เดี๋ยวนี้มี180มาแล้วนี่เนาะของ
เนี่ยครับนี่ก็คือข้อเสียของรถไถดัดแปลงนะถ้าช่างเชื่อมดีๆใช้เหล็กหนา
แต่
ตัวนี้ก็จะหมดปัญหาไปนะฮะ แต่นี่ก็ ชาวนาหรือว่าเจ้าของรถก็สามารถที่จะเชื่อมแก้ไขเองได้นะฮะ แบบนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับท่านผู้ชม อันนี้พ่อหลวงนี่ ไถเรียบร้อยแล้วมั้งครับเนี่ย นานี่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือว่าไถได้ไว้มาได้
ไถนะไว้ไถนะไว้
อ๋อแล้วแหมน้อยก็จะไปลืมแหมกำหนึ่ง
ไถ ลงปวดถึงกันครับต้องเรื่อง
เอา อย่างไปเอาคุบกะหรือว่าเอาตัวนี้กะเอาเพียนี่กะ
เอาใจขาดนะครับเมื่อ
ใส่คาดใส่เพียนี่นะแล้วก็ไปคาดเนาะ
ขาดที่เนี่ย
อ๋อ
มันจะใจขาดก่อนนะปีนี้นะครับตอนแรกว่าหาซ้อหาคุกอันเก่าผมเจอเดียว
มีคุบไหมก่อน
ครับ
ปลาเลอร์ครับคุบทั้งอุตรดิตถ์นะผ่านไปกับแวะเสื้อแล้วปลาเลอร์คิดเต๋อ ท่านผู้ชมเป็นไง จริงๆแล้วผมมี FC หลายท่านนะฮะที่บอกว่าอยากจะให้ผมเนี่ยไปรีวิวตอนถ่ายรถของรถแต่ละคันด้วยจริงๆแล้วผมก็อยากจะไปถ่ายนะฮะแต่ทีนี้ของพ่อหลวงเนี่ยนาแกถ่ายไว้แล้วนะฮะและอีกอย่างคือนาอยู่ไกลด้วยเนาะ หน้าบ้านนี่ก็มีแต่ว่า หว่านปลูกปอเทืองไปแล้วไม่อยากไปรบกวนปอเทืองเดี๋ยวปอเทืองมันจะตายซะก่อนนะก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวรถคันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าฮะเดี๋ยวพ่อหลวงบอกว่าเดี๋ยวจะถ่ายคลิปวิดีโอส่งไปให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้านะ ท่านผู้ชมนี่มีหลังคานี่ก็ช่วยได้เยอะทีเดียวนะ
โอ้นี่ทำกลางคืนนี่สบายไป
กลางคืนเนี่ยก็อันนี้พ่อหลวงนี่มาติดใส่เอากะ
ครับที่เอง
ไฟเนี่ยติดใส่เองเนาะซื้อหลอดเมื่อกี้100เนาะ100ไป ในลาซาด้านะ
ชุดนี้ ชุดมันตัวไหนก็300ไฟฮะ
ตัวชุดหนึ่งกับ นี่หนึ่งอันนี้300ไปกันเรือตัวเดียว
เอ๊ะก็ว่านะ
น่าจะประมาณ 140 150
กู้ หนึ่งอะกู้หนึ่งไอ้ก็เดี๋ยวมาเนี่ย
น่าจะกูนประมาณ300ไป เนี่ยท่านผู้ชมครับคันนี้นี่คันนี้พ่อหลวงซื้อมาจากไหนครับเนี่ย
ยโสธรครับ
ยโสธรนะช่างอะไรอย่างเนาะ จำ
เอกพันธ์
ช่างเอกพันธ์ยโสธรเนาะ
ยโสธร เป็นเล็กอยู่
คราวที่แล้วผมไปทัวร์อีสานก็ไม่ได้รู้ข่าวนะฮะจะได้ไปเข้าไปเยี่ยมชมโรงงานการผลิตของช่างเอกพันธ์นะฮะ เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าได้ไปทางภาคอีสานอีกครั้งหนึ่งนะฮะจะพยายามไปหลายๆอู่หลายๆช่างนะฮะ นำ ตัวเลือกช่างตัวเลือกให้กับ FC หลายๆคนที่กำลัง มองหารถไถดัดแปลงนะฮะ บางคนก็คิดนะครับว่า การที่เราลงทุนถึงขนาดนี้บางอู่ก็แสนกว่าบางอู่ก็ 7-8 หมื่นฟังดูราคาท่านผู้ชมหลายคนอาจจะคิดว่าก็ยังแพง สู้ไปซื้อรถไถมือสองของญี่ปุ่นมา ดีกว่านะฮะบางคนคอมเมนต์แบบนั้นผมจะแนะนำอย่างนี้นะฮะว่า รถไถดัดแปลงอย่างที่ผมบอกเลยว่าถ้าเสียอะไรนะฮะท่านผู้ชมเราสามารถที่จะ ทำเองได้ซ่อมเองได้นะฮะ แต่ถ้าเป็นรถไถแบบของญี่ปุ่นมือสองนะถ้าซื้อมาอะไรหาไม่ได้นะผมบอกเลยนะฮะกล้าพูดเลยว่าอะไรนี่หายาก ถ้าจะไปหาอะไรก็คือต้องไปหาซื้อของเก่าจากร้านอีกถอดมาอีกคันหนึ่งเอามาใส่นะฮะแต่ว่าของรถไถดัดแปลงคันนี้ก็ สิ่งที่จะเสียก็ไม่น่าจะมีอะไรเสียนะอย่างโครงฮะโครงจะเสียมันก็โอกาสเสียยากเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชม จะมีแต่เครื่องก็มีโอกาสเสียที่จะมีเสียก็ ของพวกนี้ฮะพวกเหล็กมันหักอะไรประมาณนี้ แต่ เราก็สามารถที่จะซ่อมแซมเองได้นะฮะ แล้วมันก็เป็นความชอบส่วนตัวความชอบส่วนบุคคลด้วยนะว่าบางคนชื่นชอบในรถไถดัดแปลงเพราะว่าหนึ่งเครื่องหนึ่งสูบสูบเดียวประหยัดนะแล้วก็ อะไรนี่ก็หาง่ายนะฮะซ่อมแซมเองได้ด้วยนะ
โอ้เคยลากพ่วงนะแรง ลากพ่วงนะ
อันนี้ลินเลยเคยลากเทรลเลอร์หรือยังพ่อหลวง
เออลากเคยลากเอาโห
ใส่น้ำหนักเท่าไหร่ตันหนึ่งได้เหรอ
เออไอ้ตันให้มันน่าถึงนะผมเอาขนพวกไอ้ถั่วเหลืองอะไรพวกนี้เนี่ย ในกลางทุ่งกลางนาเนี่ยขึ้นไปขึ้นคันนาขึ้นอย่างว่าโอเคเลย
อ๋อ อ๋อ โอ้ โอเคแล้วพอยางมันอย่างว่ายางมันสูงแล้วก็เคียงกับ140พัด
เออ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะ
ตัวใหม่นะ
รอดบ่รอดจะไหวไหวอ่ะลองไปทดลองดูโอเคแล้ว
อเนกประสงค์แต่เนาะ
ครับ อันนี้สูง ที่ว่าจะเอาไปทำ หัวตัดเข้าอะเนี่ย
อ๋อหัวตัดหญ้าเอาห
เอาตัดเข้าเนี่ยถึงของโคราชเขาเคยเจอ
าตัวตัดมาเนาะ
เออตัวตัด แค่ว่า30,000ปลาย
ตัวตัดเป็นแบบ
แบบตัดไอ้ตัดเข้า
ตัดใบเข้า เป็นปัตเตอร์เลื่อนนะ
เออเรื่อยๆนะ
เหมือนรถช่างไก่ที่ทำเขาแล้วไหมก็คล้ายๆกันก็
เออผมไม่ได้รู้เลยนะ
ที่ว่าเป็นตัดหญ้าแพงโกล่าประมาณเนี้ย
อันนี้ไปเขาจะวางดีๆฐานหนึ่งก็แล้ว
ครับ แม่ละเขาถอดผ่านหน้าออก
ก็จะใช้
ถอดผ่านหน้าออกแล้วตัวนั้นเอามันตัวนั้นมาดัดแปลง
น่าจะ
ช่างไก่ทำมาทีหนึ่งละการหนึ่งละเป็นหญ้าแพงโกล่า สามารถแต่เขาก็เอาไปตัดไอ้ต้นปีเข้าก็ได้
เวลาเข้าสูงก็สามารถยกขึ้นมัน
แม่น
ตัดสูงได้ไง
ได้
เวลาเราไปแบบเข็นนี่มันมาตรฐานเนาะ
แม่นละ เข็นมันยกขึ้นอะไรมันก็ได้น้อยเดียว
เออ ครับ
สามารถ
นี่แนวทาง
เอาไปตัดแปลงได้นะ เขาซื้อที่อื่นมาเอามาประกอบใส่ดัดแปลงใส่เอาก็ได้ ผมบอกแล้วครับท่านผู้ชมว่ามันเป็นประโยชน์สารพัดประโยชน์นะอเนกประสงค์จริงๆนะรถไถดัดแปลงเนี่ย
เพราะมันผมส่วนมากมันจะตัดเขาเยอะกันเยอะไง
คิดว่าพ่อหลวงครับตั้งแต่ซื้อมาคิดว่า คุ้มทุนกว่าครับที่เขาลงทุนไปนี่
เออตอนนี้นะ
ตอนนี้ยังไม่คุ้มเลยครับ
เออ
<laughs> กำลังปีแรกเนาะ กำลังปีแรก แต่ก็คิดว่าดีกว่าที่เขาจะต้องไปจ้างรถไถใหญ่เนาะ เพราะว่ารถไถใหญ่นี่บางทีนี่เขาก็อาจจะติดภารกิจของเขา เขาก็เฟ่งเนาะ โอเคครับท่านผู้ชมครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับการรีวิวคลิปนี้ของพรรธน์พลคนรากหญ้า แต่ว่าเสียอย่างเดียวฮะ เสียดายมากๆเลยตอนที่ว่าไม่ได้มีโอกาสนำรถคันนี้ไปถ่ายตอนที่ไถแบบตอนที่ดินพุ่งจวดจวดจวดเหมือนทุกคลิปหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับ อย่างที่ผมบอกกล่าวไปแล้วนะครับ ก็คือนาของพ่อหลวงได้ไถไว้แล้วนะ จะไปไถที่อื่นก็มันไม่มีที่จะไถแล้ว ก็เลยเสียดายนะ ก็คงไม่เป็นไรฮะ ไปดูในคลิปคันอื่นก็ได้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้พรรธน์พลคนรากหญ้าและพ่อหลวงสันต้องจากลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ สวัสดีครับพ่อหลวง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ